สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเมย์จะมาทำคลิปสอนเรื่องการ upgrade นะคะ อัปเกรดตัวเองให้เป็น PS จากที่เป็น shopper ธรรมดานะคะ เป็นคนซื้อของธรรมดา ก็มาเป็นเจ้าของห้างแล้วนะคะ ตำแหน่งแรกคือ PS เราก็เข้าไปในระบบก่อนอื่นนะคะ เราต้องไปอัปเดตก่อนนะคะ อัปเดตกับอัปเกรดคนละตัว อัปเดตคือ ไปอัปเดตแอปพลิเคชันของเราก่อน คือดูในมือถือเราอะ แอป Fingo อ่ะมันอาจจะรุ่นเก่า เพราะว่าเขาเปลี่ยนอัปเดตทุกวันทุกวันนะ วันเว้นวัน 2-3 วันอย่างเงี้ย เราก็เข้าไปใน Play Store มองหาแอป Fingo พอเรากดแอป Fingo แล้วมีคำว่าอัปเดตขึ้นอ่ะ เราก็ต้องกดอัปเดต แปลว่ารุ่นที่เรามีอยู่มันเชยละ เราก็กดอัปเดตมันถึงจะทันสมัยนะคะ แต่ถ้าหากเรา มันไม่ขึ้นคำว่าอัปเดตอยู่ เราเจอแอป Fingo ใน Play Store มันขึ้นคำว่าเปิด แสดงว่าเรามีรุ่นที่ล่าสุดแล้วนะคะ เราก็มาดูคลิปของครูเมย์อันนี้เลย การอัปเกรด อันนี้อัปเกรดนะ คือเลื่อนตัวเองขึ้นมาอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ เวลาการอัปเกรดที่เราจะต้องไปชำระเงินนะคะ เป็นได้ลิงก์มาทำธุรกิจนะคะ พอเราเข้าไปใน ระบบนะคะ เราก็จะเจอหน้าตา ของ ร้านเราเป็นแบบนี้นะคะ คือเรายังไม่มีร้าน อันนี้เขาเรียกว่าข้างหลังบ้านเรา เราเข้ามาถึงปุ๊บเราคลิกตรงนี้ก่อนเลยนะคะ คลิกที่บัญชีฉัน แล้วก็เลื่อนเลื่อนดู พอคลิกบัญชีฉันมันจะมีเมนูมาเยอะแยะไปหมด เลื่อนจนกระทั่งคุณเจอตัวนี้นะคะ สถานีในประเทศที่ใช้งานตัวเนี้ย เป็นรูปวงกลมรูปโลกสีฟ้า เราคลิกเข้าไปเปลี่ยนให้เป็นประเทศไทย ถ้าเราไม่เปลี่ยนเป็นประเทศไทยทุกอย่างจะเป็นของมาเลอยู่นะคะ ราคาสินค้าและคำสั่งหลายอย่างก็เป็นภาษามาเล นะ เพราะนั้นเราต้องเข้ามาทุกครั้งที่เข้ามานะคะ เราต้องมาสำรวจนี่มันแค่1นาทีนะคะ คลิกสถานีในประเทศไทย เปลี่ยนภาษามันจะเป็นภาษาไทยใช่ไหมเราก็คลิกให้เป็นภาษาไทย อันนี้คือเวอร์ชั่นของเราตอนนี้เป็นเวอร์ชัน 3.01 มันก็โอเคแล้วล่าสุดแล้วนะคะ คลิก2อันนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ไปใช้งานทำอย่างอื่นได้ แต่เนื่องจากวันนี้เราจะอัปเกรดใช่ไหม เราต้องมาใส่ที่อยู่เราก่อน ใส่ตอนนี้เลย อย่าไปใส่ทีหลังมันยุ่งยาก คลิกที่ที่อยู่รับเนี่ย หมายความว่าที่อยู่ของผู้รับสินค้า ก็คือตัวเรา พอเราคลิกเข้าไปนะคะ มันจะเป็นหน้าให้เรากรอก ประเทศไทย มีช้อยให้เลือกค่ะ กดประเทศ กดจังหวัด กดอะไรอย่างนี้นะคะ ไปรษณีย์ รหัสไปรษณีย์ เราจะเข้าไปใช้งานไม่ได้ เราต้องลงมาดูหน้าล่างๆ อันนี้ครูไม่ได้เอามาให้ดู ล่างๆจะมีคำว่าเพิ่มที่อยู่ผู้รับ เราต้องกดเพิ่มที่อยู่ผู้รับก่อน แล้วจึงจะมีเมนูให้เรากรอกที่อยู่นะคะ สมมติว่าตอนนี้เราทำเสร็จละ หน้านี้เราก็ออกไปเนาะ ไปรูปที่2มีทั้งหมด19รูปนะคะ เดี๋ยวคุณจะส่งทั้งรูปด้วยแล้วก็ส่งเสียงนี้ไปนะคะ ลิงก์ไป พอเรา กรอกที่อยู่เสร็จเรากลับมาเข้าใหม่ ก็คือถอยกลับมาหน้าเรา มันก็จะเป็นอย่างนี้ทันทีนะคะ เลื่อนเลื่อนขึ้นมาจนกระทั่งเจอรูปเราชื่อเราอยู่ตรงนี้ แล้วมันจะมีคำว่าอัปเกรดสมาชิกรับสิทธิประโยชน์ ให้กดตรงนี้เลยค่ะ กดตรงนี้เข้าไป พอกดเข้าไปปุ๊บ มันจะมีสินค้าให้เราเลือกนะคะ ขยายเนาะ สินค้าจะมีทั้งหมด4ประเภทนะคะ หมายถึง4ราคา อันแรกสุดนี่ยัปปี้ ราคาถูกสุดคือ899นะคะ Essential นี่คือ1099 Elegant คือ1399 Classical ก็คือ1599เรียงจากถูกไปหาแพง แต่ก่อนเดิมทีเนี่ยตอน Fingo เข้ามาเปิดใหม่ๆเนี่ยเมื่อ3เดือนก่อน จะมีราคาเดียวคือ1599สินค้าจะอยู่ข้างล่างนี้นะคะ1599มีหลายอย่างเกือบ20อย่าง แต่ตอนนี้เพื่อช่วยเหลือคนที่ลำบากช่วงโควิดเขาก็เลยเพิ่มราคาหลากหลายให้เหมาะสมกับอัตภาพนะ แล้วก็บางคนเขาก็ไม่ชอบสินค้าแบบ1599เป็นมีดเป็นอะไรต่างๆอย่างเงี้ยเป็นดูเหมือนออกแนวแม่บ้านใช่ไหมวัยรุ่นก็ไม่ชอบอยากได้นาฬิกาอยากได้อย่างอื่น ก็เลยมีสินค้าหลากหลายหลายราคา แต่ถามว่าแล้วมันแตกต่างกันยังไง มันมีผลต่อการเป็นสมาชิก ไม่มีผลเลยค่ะ ก็คือคุณซื้ออันไหนก็ได้ สั่งซื้ออันไหนก็ได้ คุณก็ได้โค้ด ได้ลิงก์ไปทำงานเหมือนกัน แต่ถ้าคุณซื้อไม่ครบ 1,500 เนี่ย คุณซื้อตัวอื่นเนี่ย คุณต้องเข้าไปช้อปปิ้งให้ครบ 1,599 ต่อไปครูเมย์จะขอพูด 1,600 แล้วกันนะ เบื่อไอ้99เนี่ย 1,599 ก็คือ 1,600 สมมติคุณซื้อนาฬิกาเรือนเนี้ย 1,399 ก็คือ 1,400 ใช่ไหมคะ คุณซื้อเสร็จ คุณสั่งเสร็จ อัปเกรดเสร็จ พอว่างๆอ่ะ อาจจะอาทิตย์หนึ่งผ่านไปหรือเดือนหนึ่งผ่านไป คุณก็เริ่มซื้อของเริ่มช็อปเอง คุณก็ต้องซื้อของ ระบบมันจะเก็บสะสมยอดที่คุณซื้อไว้ ว่าคุณจะต้องซื้ออีก200ถึงจะอัปเกรดสมบูรณ์ เห็นไหมคะ อันนี้คุณซื้อแค่ 1,400 คุณต้องซื้อ 1,600 คุณก็ต้องไปเพิ่มอีก200นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลตัวนี้มันเป็นเรื่องค่อนข้างละเอียดอ่อน แต่ถ้าถามครูเมย์นะ I have to tell you the truth ก็คือง่ายสุดซื้อที่ 1599 ไปเลย เพราะว่าจะต้องไม่ยุ่งยาก เพราะว่าระบบมันก็คือแค่เทคโนโลยีเป็นโปรแกรมเมอร์เขียนไว้ ไหนมันจะต้องมาจำเพิ่มต้องมาสร้างข้อแม้ว่าคนนี้ซื้อไปเท่าไหร่ขาดอีกเท่าไหร่ เดี๋ยวสิทธิหลายอย่างเราอาจจะหายไปก็ได้ อันนี้ไม่ได้ขู่นะคะ ก็แค่ความเห็นของคนแก่คนหนึ่ง เพราะฉะนั้นทุกคนที่ซีเรียสจริงจังจะทำธุรกิจนะ เลือกอะไรที่มันเต็มไปเลยดีกว่า ผลักภาระที่เราไม่ต้องมานั่งจำว่าฉันจะต้องไปช็อปให้ครบเท่านั้นเท่านี้ เพราะถ้าเราเริ่มซื้อให้ตัวเรา 890 เราก็ไปซื้อให้ลูกทีม 890 ก็เท่ากับคุณยังซื้อ 890 ทำไมคุณจะมาพูดให้ฉันซื้อ 1,600 ได้ไง ใช่ไหมคะ เราต้องทำก่อนเป็นตัวอย่าง โอเค สมมติว่าตอนนี้คุณเลือกได้มีดเนี่ย คุณจะเอามีดเนี่ย มันมีอีกหลายอย่างเลื่อนๆดูนะคะ ที่เป็น 1599 พอคุณเลือกมีดแล้วคุณก็คลิกที่มีดนี้เลยนะคะ แล้วมีดก็จะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นอีกหน้าต่างหนึ่งก็มาที่นี่นะคะ เราก็อ่านดูราคาด้วยนะคะ ต้องเป็นเงินบาท เห็นไหม B เท่ากับบาท 1,599 บางทีมันจะขึ้น AM เอ้ย RM เป็นเงินริงกิตของมาเลเซีย แสดงว่าอะไรคะ แสดงว่าคุณเปลี่ยนประเทศใช้งานยังไม่ถูกต้อง คุณต้องถอยกลับออกไปกดเลือกสถานีประเทศไทยให้ได้ก่อน มันถึงจะเปลี่ยนเป็นบาทนะคะ ยุ่งยาก ถึงแม้มันจะเป็นสินค้าชิ้นเดียวกัน แต่ currency หรือหน่วยเงินมันเป็นริงกิต มันก็ไม่ work สำหรับเรานะคะ อัปเกรดไม่สำเร็จ โอเค พอได้ตรงนี้ปุ๊บ ให้เลื่อนมามองตรงแถวสุดท้ายนี้ค่ะ เลือกซื้อสินค้าคุณภาพเพื่อเลื่อนเป็น Fingo Preferred Shopper อ่าน Preferred ครูภาษาอังกฤษ <laughs> Prefer ก็คือโปรดปรานที่เราโปรดปรานเป็น shopper ที่โปรดปรานคือเราชอบมากเราอยากเข้ามาทำธุรกิจ อ่านให้ถูกต้องก็ Preferred Shopper นะคะ เรากดตรงนี้เข้าไปนะ พอกดเข้าไปปุ๊บ มันจะไปหน้านี้ นี่เราต้องทำอย่างนี้ทุกครั้งเลยเหรอเนี่ย โซฟานะ โอเค เท่าที่ผ่านมาครูฝึกใช้โปรแกรมนี้ โอเคค่ะ มันก็จะมีมีดมายืนยันเราอีกนะ ถามเราอยู่นั่นแหละ ตกลงคุณต้องคลิก sure แปลว่าแน่ใจฉันเอาตัวนี้แหละนะ 1599 มีดเนี่ย 1เซตเนี่ย 1เซต เราคงไม่ซื้อ 2 เซต 3 เซตนะ หรือเราจะซื้อเผื่อคนอื่น 2-3 เซตก็ต้องกดที่นี่ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เราอัปเกรดเอาแค่เซตเดียวพอนะ ในนี้มันบอกว่า 7 piece suit เป็นชุดที่มี 7 ชิ้นนะ มีมีดเนี่ย 7 ชิ้น มีที่ลับมีดด้วยนะคะ เราก็กด sure แปลว่าแน่นอนเลยไม่เปลี่ยนใจนะคะ รูปต่อไป พอเราเข้ามาหน้านี้นะคะ พอเราคลิกว่าแน่นอนกดชัวร์แล้ว เขาก็ยังให้ chance เราอีกนะคะ ให้โอกาสเราอีกเผื่อเราเปลี่ยนใจว่าไม่เอาดีกว่ามีด เราเลือกใหม่ แล้วก็กดเลือกใหม่แล้วเข้าไปเลือกมาให้ได้ เมื่อกดชัวร์แล้วตอนนี้เราไม่เปลี่ยนใจแล้ว เราต้องกดตรงนี้ค่ะ ซื้อตอนนี้ ทุกขั้นตอนลำบากนะคะ ต้องขู่ไว้ก่อน บางทีเน็ตเราก็ช้า บางทีระบบคนก็ใช้เยอะ กดซื้อตอนนี้ บางทีไปกดตรงตัวหนังสือในซื้อตอนนี้มันก็ขึ้นเมนูให้คัดลอกมั่ง ให้วางมั่งให้อะไรมั่ง ก็ไม่ต้องตกใจ ก็ย้ายไปคลิกที่อื่น ย้ายไปกดที่อื่นก่อนนะคะ แล้วก็มากดแถบแดงนี่แหละ กดจนกระทั่งมันหายไปนะคะ ก็คือมันยอมให้เราซื้อตอนนี้ ต่อไปรูปที่7แป๊บนะคะ ครูเมย์ต้องทำอย่างนี้ตลอดเลย รูปที่7มันก็บอกให้เราเพิ่มที่อยู่เห็นไหมคะ คลิกเพิ่มที่อยู่ เราไม่ต้องแล้วครูเมย์ถึงไม่อยากให้เรายุ่งยากเครียด เราเพิ่มที่อยู่ไปแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ เราก็ปิดหน้านี้ไป กลับมาหน้านี้หน้าแปด หน้าแปด ขยาย อันนี้คือชื่อครู เขียนโมโมไปนะคะ เพื่อเป็นตัวอย่าง พอเรากรอกเสร็จแล้วนะคะ จำไว้นะคะ ตรงที่เรากรอกนะ ครูเคยอธิบายไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหม พอเรากรอกเสร็จเรียบร้อย เราต้องมากดตรงนี้ด้วยนะ ใช้เป็นที่อยู่ ก็คือกดตัวนี้ใช้เป็นที่แปลว่าชื่อคนนี้จะกลายเป็นที่อยู่ ที่เราจะส่งของชิ้นนี้นะคะ อันนี้ก็ทิปให้นะคะ แถม เราสามารถเพิ่มที่อยู่ใหม่ได้อีกนะคะ มันก็จะเรียงกันเป็น 2-3 ที่อยู่ บางครั้งเราซื้อสินค้าให้คนอื่น ซื้อให้แม่ที่บ้านหรืออะไร เราก็กดไปกดใช้เป็นที่อยู่ก็คือเลือกที่อยู่ที่เราต้องการใช้ส่งของชิ้นนั้นนะคะ ภาษาอังกฤษ set as receiving at ก็คือติ๊กตรงนี้ก็ได้ ใช้ตรงนี้ก็ได้นะคะ โอเค อันนี้ไม่ใช่เรื่องสำคัญ กลับไปหน้า9ทีนี้ อันนี้ก็สำคัญนะคะ ตรงนี้ที่อยู่จะยังไม่ขึ้นมาเห็นไหม แล้วมีชุดมีดว่าเราสั่งอันเนี้ย ก่อนที่เราจะคลิกส่งคำสั่งเนี่ยว่าโอเคนะ ฉันตกลงซื้ออันนี้ แล้วก็ที่อยู่นี้แน่นอน เราต้อง ไปกดใช้ที่อยู่นี้เมื่อกี้แล้วมันจะขึ้นตรงนี้เป็นที่อยู่นะคะ เราก็จะได้เป็นรูป สุดจะรูปนี้มาหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ <coughs> พอเรากดส่งใช่ไหมคะ พอเรากดส่งมันจะขึ้นว่าคุณต้องไปโอนเงินเข้าบัญชี Fingo Thailand นะคะ หมายเลขนี้ อันนี้ 061 เนี่ย แต่ครูเมย์จะส่งให้นะคะ เดี๋ยวครูเมย์ส่งให้ เอาปากกามาจดไว้ก็แล้วกันนะ มันมีบางเรื่องที่ต้องจดนะ เซฟไว้ไม่ได้ แล้วก็เราก็กดตรงนี้ค่ะ เรายังไม่ได้ไปโอนเงินใช่ไหมคะ เราออกไปเลยก็ได้ เราได้รับใบเสร็จบันทึกสำเร็จ ติ๊กไว้ก่อนตรงนี้ค่ะ ได้รับใบเสร็จบันทึกสำเร็จ ทั้งๆที่เรายังไม่ได้ไปโอนเงินนะคะ เรากดลงไปตัวแดงเนี่ยค่ะ กดลงไป ได้รูปที่ 11 มานะคะ รูป 11 มา มันก็จะบอกว่า โอเค รวมเงินทั้งหมด 1,599 นะ มันจะหมดอายุการใช้งานเนี่ยใน 1 ชั่วโมง ตอนนี้เหลือ 59 นาทีละ เพราะนั้นคุณต้องรีบไปโอนเงินรีบทำให้เสร็จ ไม่งั้นคุณต้องเริ่มต้นใหม่อีกนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ อันนี้ก็ให้ดูว่าใช่เงินที่ต้องโอนไหม จดชื่อบัญชีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วให้เราติ๊กตรงนี้เห็นไหมคะ online banking คือฉันจะไปโอนโดยการผ่านแอปมือถือก็ดี ไปโอนที่ไหนก็ตามมันต้องได้สลิปมา เดี๋ยวต้องเอาสลิปมาแนบนะคะ เราต้องติ๊กอันนี้จำสีเขียวของธนาคารกสิกรไว้ เพราะเขาไม่ให้เราจ่ายเงินปลายทาง และไม่ให้จ่ายโดยวิธีอื่น ไม่รับเงินสดอะไร ให้ติ๊กตัวนี้นะคะ เนี่ยมันจะขึ้นเครื่องหมายถูก พอเรากดปุ๊บขึ้นเครื่องหมายถูก แล้วก็กดตรงนี้ด้วย Pay ก็คือจ่ายแน่นอน 1,500 ไม่ต้องตกใจยังไม่ได้จ่ายนะคะ พอถึงตรงนี้ปุ๊บ อันนี้สำคัญคนอื่นอาจจะไม่สอนแบบนี้ แต่ครูเมย์เลือกวิธีนี้นะคะ มันจะง่ายที่สุดสำหรับคนทุกระดับ พอเรากดเมื่อกี้ใช่ไหม มันจะขึ้นอย่างเงี้ย เป็นรูปกล้องให้เราแนบสลิปที่เราจะโอนเงินนะ ไม่ต้องตกใจยังไม่มี แต่ให้คุณจำหน้านี้ไว้ มันจะมีตรงเนี้ย เราก็กดตรงนี้ปุ๊บ มันจะให้เราไปเรียกเอาสลิปมาวางนะคะ มันจะขึ้นในแกลเลอรี่รูปเรา เราก็ไปกดเอาสลิป มันจะสลิปมาโชว์อยู่ตรงนี้นะคะ แต่ตอนนี้เรายังทำไม่ได้ เพราะเรายังไม่ได้โอนเงินนะคะ เราก็ไม่ต้องไปคลิกสำเร็จหรืออะไร เราออกไปเลยค่ะ เราถอยออกไปนะคะ เนี่ยตรงนี้มันจะมีปุ่มให้เราถอย เราก็คลิกตรงนี้นะคะ ถอยออกไป ถอยออกไปแล้วเราก็จะได้หน้านี้แทนนะ รูปที่ 13เอาปากกามาจดเลย เมื่อกี้นะคะ ธนาคารเราควรจะจดไว้ที่ในสมุดประจำตัวเราง่ายๆ 061 เราใช้บ่อยนะคะ หรือเราจะเซฟไว้เลยก็ได้นะ เซฟไว้เลย หรือโอนเงินเลย 1599 ไปบัญชีธนาคารอันนี้เลย และสลิปเรามันจะไปเก็บไว้ในแกลเลอรี่นะคะ โอเค นี่คือขั้นตอนที่เราไปโอนเงินแล้ว พอเราโอนเงินแล้วได้สลิปแล้ว เราก็กลับออกมาเข้าหน้า เห็นไหมเราเข้ามาด้านหน้าของเราใหม่นะบัญชีฉันอย่าลืมคลิกบัญชีฉัน แล้วมาดูตรงนี้มันจะมีเมนูอยู่4อันเกี่ยวกับเรื่องการซื้อของจ่ายของมันจะมีคำว่ารอจ่ายและมีเลข1เราก็หมายความว่าเราสั่งของไว้แน่ๆเลย1ชิ้นแล้วยังไม่ได้จ่ายต้องรอจ่ายเราก็คลิกตรงนี้เลยนะคะคลิกที่รอจ่าย พอคลิกรอจ่ายปุ๊บ มันก็จะมีหน้านี้นะคะรอจ่ายเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้ใช่ไหมว่าคุณมีชุดมีดอยู่1ชุดนะเป็นเท่านี้นะ คุณจะยกเลิกการซื้อก็ได้นะบางทีเราเปลี่ยนใจว่าเราจะเอาอย่างอื่น หรือว่าเราเคยแนบเงินไปแล้วแนบสลิปแล้วไม่ผ่านน่ะ เราต้องเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยสลิปนั้นเราก็สามารถที่จะแนบใหม่ได้ เราจะเริ่มต้นใหม่หมดเลยเราจะสั่งมีดนี่แหละ เราต้องยกเลิกการซื้อครั้งนี้ไปก่อนแล้วเริ่มทำใหม่แต่อันนี้ในกรณีเราไม่ได้ยังไม่เคยแนบสลิปเลยเราเข้ามารอจ่ายเราก็ไปชำระเงินเราก็กดตรงนี้นะคะไปชำระเงิน พอเราไปชำระเงิน มันก็จะพาเรามาหน้าเดิมที่เราเคยผ่านมาแล้วครั้งหนึ่งก็คือ online banking ใช่ไหมคะเรากดตรงนี้ธนาคารกสิกรมันก็จะขึ้นติ๊กตรงนี้นะคะเป็นเครื่องหมายถูกว่าเราเลือกอันนี้แล้วกด Pay ใช่ไหม1599กด Pay ปุ๊บมันก็จะเป็นหมายเลข17ขยายมาอีกละกล้องตัวเนี้ยเมื่อกี้เราออกไปใช่ไหมเพราะเราต้องไปจ่ายเงินก่อนตอนนี้มันก็กลับมาตรงเนี้ยเราก็กดได้แล้วค่ะ คลิกเข้าไปครูชอบพูดคลิกเพราะว่าครูใช้คอมนะคะ เอามือกดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะมีแกลเลอรี่ในมือถือเราขึ้นมาเราก็ไปกดเลือกเอาสลิปอันนี้ครูขอพูดนอกเรื่องแต่สำคัญมากนะคะจากประสบการณ์ของครูเอง คือบางทีครูสมัครให้ downline ทีเดียว3คนอย่างเงี้ย 3-4 คนน่ะ เขาก็โอนเงินมาสลิปส่งมาแล้วเป็นธนาคารเดียวกันหน้าตามันคล้ายๆกันน่ะ ทำให้เราเลือกสลิปลำบากมากเพราะฉะนั้นเราควรทำทีละคนทำเสร็จเรียบร้อยอัปเกรดผ่านไปลบสลิปเก่าๆในแกลเลอรี่ออกให้หมด รูปอะไรเก่าๆที่ไร้สาระนะเอาออกไปเลยเพราะว่าเราทำธุรกิจนะคะ เราควรจะ เตรียมตัวหรือว่าตอนที่เราจ่าย กดแอปจ่ายอ่ะมันจะมีให้เราบันทึกไว้ใช่ไหมคะว่า ใช้สมัครใช้ทำอะไรมันมีเตือนความจำนะเราอาจจะใส่ชื่อผู้สมัครไว้ก็ได้นะ สรุปง่ายๆที่พูดมาทั้งหมดเพื่อจะบอกว่าเลือกสลิปให้ถูกต้องถูกราคามันใส่ตรงนี้นะคะ พอเอาใส่เข้าไปปุ๊บ พอมันขึ้นมาเราก็กดสำเร็จนะคะ มันมีหรือเปล่ารูปที่มันขึ้นมาเดี๋ยวดูก่อนนะคะ มันจะมีอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ เพราะว่าคุณโอนเงินมาสลิปนี้ ใช่แน่นอน โอนเงินค่าเท่านี้ไปจากนี้นะคะ เราก็ถึงจะกดสำเร็จ เมื่อกี้เรายังไม่กดสำเร็จ เพราะอะไรมันรูปยังไม่ขึ้นนะคะ ยังไม่กดสำเร็จ เราก็แค่สำเร็จตรงนี้ แล้วก็รูปสุดท้าย รูปสุดท้ายมันก็จะขึ้นอย่างนี้ ถ้าเรากดสำเร็จมันจะขึ้นคำว่าชำระเงินสำเร็จ ก็คือเขาได้รับหมดแล้ว ได้รับสลิปอะไรหมดแล้ว แต่เขาต้องใช้เวลาในการตรวจสอบ แล้วก็อนุมัติเราขึ้นอยู่กับว่ามีคนสมัครพร้อมกันในเวลาเดียวกันเนี่ย เยอะไหมนะคะ มันก็ต้องละเอียดอ่อนเนาะเรื่องเงิน บางครั้งก็เป็น3ชั่วโมง แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่เกินชั่วโมงค่ะ ถ้าไม่ค่อยมีคนเยอะก็10นาที 5นาทีก็ได้แล้ว มันก็จะมีเสียงเตือน Fingo Fingo ไปบอก upline เราว่าเฮ้ยมีคนสมัคร มีคนอัปเกรดอย่างนี้อย่างนี้นะ เขาก็จะเตือนเราว่าอัปเกรดได้แล้ว ส่วนตัวเราก็พอทำตรงนี้สำเร็จเราก็ออกมาเลยค่ะ มันจะยังไม่ คุณยังไม่สามารถเอาลิงก์หรือเอาโค้ดไปทำอะไรได้เลย เพราะมันต้องอนุมัติก่อนนะคะ คลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เป็นคลิปแรกที่ทำ